สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ครับ ขณะที่ผมพูดอยู่นี้นะครับ มีข่าวสิมาแจ้งบอกกับพี่น้องกันเนาะนะครับ คือผมใส่อุปกรณ์เนาะอุปกรณ์ในการยึดจับโทรศัพท์มือถือนะครับอ่านี่ก็เป็นข้อที่สามารถปฏิบัติได้นะครับอ่านะคือเขาบ่ได้จับโทรศัพท์นะครับ ตาผมก็เบิ่งทางเบิ่งถนนไปเนาะมีข่าวดีมาเว้าสู่พี่น้อง เอฟ ซี ครับเนาะบอสโจเราได้ลงไปในในช่องใหญ่แล้วล่ะนะครับ ลงไปในช่องใหญ่แล้ว แล้วผมได้ฟังคำที่ท่านนายอำเภอเพิ่นเว้านะครับนายอำเภอโกสุมพิสัยนะครับ ผมก็ว่าป๊าดผมว่านะครับเราต้องการที่สิให้มหาสารคามเนี่ย โกสุมพิสัยเนี่ยนะครับ เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของหมอลำเอาง่ายคือเป็นจังหวัดมหาสารคามเลยอ่าตามที่ผมฟังเราเอาไว้นะครับโปรเจกต์โปรเจกต์อืมเป็นโกสุมพิสัยเนาะเป็นเจ้าภาพเอาไงนะครับอ่าเป็นหัวเรือใหญ่ในการจัดอ่าเป็นหัวเรือใหญ่ในการจัด จะเอาหมอรำหมอลำนะหมอรำนะหมอลำของที่มีสำนักงานอ่าอยู่จังหวัดมหาสารคามนะครับ หลายๆคณะครับ ผมก็จำว่าได้ปานใดที่ผมจำได้ก็สิมีที่เขียนบอลเราเนาะสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่แล้วก็หมอลำที่ที่ที่เปิดใหม่ของสาวน้อยเพชรแพงเนี่ยในเครือนี่ก็คือสาวน้อยลำเพลินโชว์ก็ใช่นะครับเพชรลำเพลินแน่นะครับคณะของหมอลำใจเกินร้อยนะครับของแม่เดือนเพ็ญแล้วก็หมอลำที่เปิดใหม่อีกคณะหนึ่งนะครับ อยากสิให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ป๊าดนะครับ แต่ไม่ไม่ใช่ปีนี้สิเป็นปีหน้าเพราะว่าปีนี้นะครับ มันไม่ทัน <coughs> เพราะว่าหลายๆคณะก็สิปิดฤดูกาลแล้วนะครับ มันต้องมีการวางโปรแกรมวางงานนะครับ เป็นช่วงวันไหนเวลาไหน เอออู้เราสิจัดไงพี่น้องคิดเบิ่งแต่สมมติแบบ คิดถึงวันที่อ่าพอโจกับน้องอุ๋งอิงเนาะอ่า ที่ไปงานน่ะมอขอนแก่นน่ะ พี่น้องจำได้บ่ที่พ่อโจกับอีหลามาไอ้ขึ้นเวทีของอิหยังเกาะอืมรัตนศิลป์น่ะอ่าที่พ่อโจกับอีหลาถ่ายงานอยู่กทมนะครับ แล้วก็ฝ่าวกลับไปขึ้นเวทีอ่ะอ่านะครับเพื่อที่จัดลักษณะเดียวกันนะครับ จัดลักษณะเดียวกันโอ้ยพอผมเห็นบอกว่าป๊าดนะครับ แล้วเพิ่นเฮ็ดเพิ่นอันนี้อีหลีเด้นะครับ ทำทำได้จริงๆนะครับระดับผู้ใหญ่เป็น พ่อบ้านประธานเมืองเนาะ อ่าภาษาอีสานบ้านเฮาว่าพ่อบ้านประธานเมืองนะครับเป็นคนเอ่ยปากเป็นคนเว้าปานนี่ละปาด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 เปลือก เมื่อกี้ก็ได้มาคอนเทนต์หนึ่งพี่น้องครับ พี่น้องท่าเบิ่ง ผมยังแต่อยากหัวอยู่นะครับนะตอนนี้ผมขับรถตู้มาอีกหนึ่งคัน นะครับเพิ่นไป อ่าเอิ้น เอิ้นว่าหยังก็คือ ร่วมสมทบนี่ร่วมสมทบทุนครับในการสร้าง ห้องน้ำ นะครับร่วมลงทุนในการสร้างห้องน้ำสำหรับผู้พิการ อยู่ที่ตัวอำเภออ่า โกสุมพิสัยนะครับแล้วก็ช่วงปิดฤดูกาล นะฮะ สาวน้อยเพชรแพงรวมทั้ง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรแพงทุกๆคนทุกๆท่านนะครับ กะสิได้ร่วมอนุโมทนาสาธุกันอีกนะครับสร้างห้องน้ำให้วัดครับมื้ออื่นเดี๋ยวเราจะแจ้งนะครับหมายเลขบชต่างๆนะครับ อ่ายี่สิบห้องป๊าดนะครับตอนสมัยผมบวชนะครับมีปู่ผู้หนึ่งนะครับหลวงพ่อผู้หนึ่งเพิ่นเคยเว้าไว้นะครับกับเจ้าอาวาสล่ะเพิ่นว่าการสร้างห้องน้ำ นะครับถือว่าได้บุญ มหาศาลคือกันเพราะว่าหยังดีครับ ห้องน้ำคือที่ปลดทุกข์นะครับทุกคนไม่อยากจะมีทุกข์ นะครับฉะนั้นห้องน้ำเป็นที่รับทุกข์ของทุกๆคนเพื่อที่จะให้เกิดความสุข อ่านี่คือผมได้รับคำสนทนาธรรมแบบนี้นะครับผมเขียนคิดมาตลอดเด้การสร้างห้องน้ำถือว่าเป็นกุศลอันยิ่งใหญ่ มันเห็นให้คนมีความสุข ถึงแม้ว่าห้องน้ำนะครับจะเป็นที่รับทุกข์ ใช่ไหมครับผู้ใดมีทุกข์ปลดทุกข์ ท่านก็จะเรียกว่าคำว่าปลดทุกข์ทำไมนะครับปลดทุกข์ในห้องน้ำ นี่นะครับ นี่แหละผมก็เลยโอ้นะครับเตรียมอนุโมทนาสาธุนะครับร่วมกันครับ เอฟ ซี แฟนคลับล่ะครับ วันที่ยี่สิบเก้าอ่ะนะครับเป็นวันปิดฤดูกาลด้วยนะครับเป็นวันเกิดบอสโจนั่มนะครับเป็นวันคล้ายวันเกิด เออนะครับ ผมต้องเข้าไปบ่นอยเนาะ เดี๋ยวกลับรถก่อนตอนนี้พาลำเพลินกับลำแพนมาดูลิง วนอุทยาน โกสุม นะครับวนอุทยานโกสุมพิสัยนะครับ อุทยานลิงว้ายพี่น้องครับเจี๊ยบเจี๊ยบเจี๊ยบ เสร็จธุระมองนีนะครับอ่านำบุญมาฝากเพื่อนพี่น้องแล้วก็จะเดินทางไป นะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์ นะครับอ่าทำการแสดงแล้วก็ยิ่งยาว ยิงยาวครับ ไหลไปจนหอดทั่วกทม ออกข้างไหนถามทีเดียวก่อน ทีเดียวออกข้างไหนนี่ ออกข้างคุณหรือข้างทีนี่ ออกข้างไหนนี่ ย่ามออกไปนี่ไหม อ๋อกลับรถถาวะ แมนเฮาเฮาเข้าไปอยู่บ่นี่ เออเฮาถามนี่ละสัน นี่นะครับ พากำลังพาลำเพลินลำแพนไปตูลิงซื้อกล้วยมามาเคลื่อนหนึ่งครับตอนนี้ลากะกำลังเดินทางนะครับเพราะว่าพ่อนนท์ก็กำลังเดินทางไปที่งานแล้วนะครับเดี๋ยวพบพ่อกันอยู่ทางงานนะครับผม อ่า ได้ยินข่าวเรื่องบุญเนาะ เรื่องบุญเรื่องการกุศลและกา เรื่องที่เพิ่นสิจัดซอฟต์พาวเวอร์ป๊าด คือสิเป็นตะยิ่งใหญ่นะพี่น้องครับ หมอลำทุกคณะของโกสุมพิสัย อ่าของสารคามโอ้โห นะครับ คือสิเป็นตะคักเพราะว่าตอนนี้เหลือแค่ว่าง รายละเอียดต่างๆ อืมนายอำเภอเว้าแล้วนี่ เต็มๆแล้วครับเพราะว่า พ่อบ้านประธานเมืองเนาะอืมเพิ่นเป็นคนเว้าเพิ่นเป็นคนจา นะครับผมเคยได้ยินผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นว่าการที่จะเป็นพ่อบ้านประธานเมืองได้นะครับมันบ่เป็นธรรมดา ซ้ำเป็นตัวแทนนะครับ ในการที่ดูแล อ่าผืนแผ่นดิน ถิ่นนั้นที่ รับผิดชอบ นะครับ เทื่อหนึ่งผมเคยนะครับอ่านหนังสือไปสอบเลยแหละนะครับอืมผมจะว่าโอ้ ความรู้เฮาสู่เขาเจ้าบ่ได้ดอกสู่เพิ่นบ่ได้เพราะว่าเฮาบ่ได้เรียนมาในระบบ นะครับอืมเพิ่นเก่งนะครับกว่าสิไปยืนในจุดจุดนั้นได้นะครับ รุ่นพี่ก็หลายครับรุ่นน้องก็หลายนะครับ ได้ไป อ่าเป็น ข้าราชการนะครับ อืมในส่วนของเกี่ยวกับ ไม่ว่าจะเป็นปลัดอำเภอ นะครับหมู่ผมปานนี่บ่แม่น โอ้ ขึ้นเติบแล้วนะครับแต่ก่อนเป็นอ่าปลัดอำเภออยู่ อ่าปริมณฑลล่ะนะครับขออนุญาตบ่ลงลึกนะครับ แต่ว่าดีนะครับมีแต่คนดีๆผู้ที่ไปเป็น อ่าพ่อบ้านประธานเมืองแนวนี้นะครับกระถาเบิ่งครับพี่น้องว่าเพิ่นสิกำหนดมา ออกมาในรูปแบบใดเนาะ เออสิมีคณะใดแน่รูปแบบใดแน่ นะครับกับฝากติดตามกันเนาะนะครับแล้วก็ทัวร์กทมรอบนี้ด้วยครับเด้อพี่น้องกลุ่มปิดก็จะเป็นทัวร์กทมรอบนี้แหละนะครับจนถึงวันที่สาม หนึ่ง สอง สามเป็นงานของป๋าช่วยนะครับจัดหนักจัดเต็มนะครับเพื่อพี่น้องอ่าหยุดวันแรงงานด้วยนะครับขอบคุณทุกการรับชมรับฟังเด้อพี่น้องครับโชคดีมีชัยเดี๋ยวพบพ้อกันในคลิปใหม่นะครับก็น่าจะเป็นอ่าถ้าผมมีโอกาสผมจะไปถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งอ่าบรรยากาศด้านหน้าประตูหรือว่าบรรยากาศ เอฟ ซี แฟนคลับนะครับด้านหน้าเวทีหลังจากถ่ายอ่าคลิปนะครับคลิปคอนเทนต์สั้นๆซะส่วนใหญ่นะครับด้านหลังเวทีเนาะนะครับขอบคุณทุกการรับชมรับฟังครับขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องสวัสดีครับ